กุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้ก็มาถึงเดือนสิงหาคม เราก็จะให้คุณชมพระอาทิตย์ยามเย็นนะคะว่าจะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุ๊กกี้สาวไทย สะใภ้ชนบท เยอรมันนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็อากาศดีมาอัปเดตสภาพอากาศด้วยนะคะ วันนี้สำหรับวิถีชีวิตของคนไทยในต่างแดนนะคะสะใภ้เยอรมันนะช่วง หน้าร้อนซัมเมอร์นะเราก็จะมีกิจกรรม หลายๆรูปแบบนะคะ ในช่วงนี้ก็จะเป็น เรียกว่าเวลาแห่งความสุขของคนไทยนะคะ ที่มาอยู่ในต่างบ้านต่างเมืองนั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างแน่นอนกิจกรรมช่วงหน้าร้อน ใครที่มีบริเวณพื้นที่คุณก็จะต้องมีการปลูกผักสวนครัวอย่างแน่นอนนะคะก็เป็นปลูกผัก ในต่างแดนนะคะ ตรงนี้ก็เป็น มะเขือเทศพันธุ์เนื้อของเรานั่นเองนะคะ วันนี้มานั่งปั้นจิ้มปั้นเจอมุม ตรงนี้นะคะ ก็ มาเรียกว่าอะไรอัปเดตสภาพอากาศล่าสุด ของวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้นี่ อากาศเริ่มที่จะ ร้อนถึงร้อนมากเหมือนอากาศในประเทศไทย วันนี้เราก็มีอุปกรณ์มานะคะ มีอุปกรณ์มาแล้วเราก็จะมา ก็จะมีงานเรียกว่างานสังสรรค์นะคะ งานประจำ ของหน้าร้อนก็เป็นงาน เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะว่าในเมืองของเราเนี่ยเมือง ใกล้ๆเมืองใกล้เคียงของเรานี่มี งาน ประจำฤดูร้อนมีงานอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นมีงานปลานะงานอาหารไทยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีคลิป ให้ได้รับชมในคลิปถัดๆไปนะเผื่อใครที่มาอยู่ในต่างแดนแล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณอยู่ที่นี่จะมีกิจกรรมอะไรบ้างในแต่ละ ฤดูนะคะ ว่าคนที่นี่เขา ทำอะไรบ้างช่วงหน้าร้อนนะก็ต้องขออนุญาตถ้ามีเสียงดังนะคะ เราเองก็จะ มานั่งทำงานตรงนี้แล้วก็ให้ดูบรรยากาศณปัจจุบันค่ะ ตอนนี้อากาศอุณหภูมิอยู่ที่ 25 องศาเลยทีเดียวนะ ซึ่งอย่างแน่นอนนะคะบรรยากาศเหมือนประเทศไทยของเราเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็น วิถีชาวสวนวิถี จะบอกว่าวิถีเมียฝรั่งก็ได้นะ ก็แล้วแต่ใครจะ ตั้งฉายานะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตมะเขือเทศในสวนด้วย แล้วก็ ชมบรรยากาศ รอบๆบรรยากาศชนบทในเยอรมนีนะคะ ในสวนหลังบ้านของเราแล้วก็จะมีพาชมพระอาทิตย์ ยามเย็นด้วยนะคะ ตอนนี้ก็บรรยากาศ ก็ เป็นเวลา 5 โมงนะ เราก็จะมีแสงแดดนะคะ ก็คือ บรรยากาศดีมากๆเลยนะ ใครที่มาเที่ยวประเทศ เอ้ย มาเที่ยวเมืองนอกช่วงนี้นะคะ ก็เป็น ช่วงฤดูร้อนก็เหมาะมากๆเลย คุณต้องมาเดือน มิถุนากรกฎาสิงหานะ ก็เป็นช่วงของหน้าร้อนซัมเมอร์นะ อย่างแน่นอนก็จะมีการ กิจกรรมปิ้งย่างในแต่ละ บ้านนะ เพื่อนบ้านของเราก็จะมีกิจกรรมปิ้งย่างแล้วก็การทำความสะอาดสวนในโซนต่างๆนะ วันนี้เราจะมาเก็บมะเขือเทศพันธุ์เนื้อของเราที่เราเพาะเองนะ เดี๋ยวลองดูนะว่าเขาลูกใหญ่จริงๆนะคะเนี่ย อันนี้เราก็ได้เวลาตัดนะ อันนี้ก็ น่าจะประมาณ 1 กิโลน่าจะได้นะเนี่ย 1,000 กรัมนะ ลูกนี้ก็ ใหญ่มากๆเลยนะ เราเพาะพันธุ์เองตั้งแต่ช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะคะ อันนี้เราก็มาเก็บสดๆ อัปเดตสดๆ ในสวนของเราตรงนี้ก็เป็นโซนมะเขือเทศ พันธุ์เนื้อที่เรา เพาะเมล็ดเองช่วงเดือน กุมภาพันธ์นะคะ ตอนนี้ก็ล่วงเลยมาถึงเดือนสิงหาคมแล้วก็ได้ผลผลิตใหญ่แบบนี้ ลูกนี้น่าจะถึง 1 กิโลได้เลยทีเดียวนะคะ อันนี้นี่เราก็ ปลูกเองนะ ใครชอบปลูกสวน ใครชอบทำสวนก็ในช่องของเราก็มีกิจกรรมดีๆ แล้วก็สำหรับ ผู้หญิงไทยที่มาใช้ชีวิตที่นี่นะคะ เราก็มีการแชร์ประสบการณ์แล้วก็ จุดเริ่มต้นนะ เราก็จะเริ่มทยอย เรียกว่าอะไรนะ บอกเล่า 90 นะคะ ถึงเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ ใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขนั่นเองนะคะ อย่างแน่นอนเราต้อง ให้กำลังใจตัวเราเองก่อนนะคะ ในการทำงาน ทำสิ่งรอบๆตัวเราให้มีความสุขก่อนนะคะ ก็ อย่างถ้าเราเอาใจใส่มะเขือเทศของเราก็จะสวยแบบนี้นะคะ เราต้องเอาใจใส่คนรอบๆข้างของเรานะ ใครก็แล้วแต่ที่อยู่ข้างๆของเรา เราต้อง ให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็อย่างแน่นอนเรา จงให้กำลังใจตัวเองให้มากๆนะคะ ไม่ว่า โลกของเราจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่ถ้าเรามีจิตใจที่ มั่นคงนะคะ จิตใจที่มั่นคงแล้วก็ไม่ โอนอ่อนไปตามสายลมนะ อย่างแน่นอนเราต้องมีชีวิตที่มุ่งมั่นแล้วก็ ตั้งใจนะคะ ถ้าเราเป็นคนดีนะคะ เรามองโลกในแง่ดี ทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวเราก็จะเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็สามารถให้กำลังใจเราได้มากที่สุดเลยค่ะ เราอย่ามัวไป รอคอยคนมา ชมเรา รอคอยคนมาบอกว่าเราดี หรือรอคอยให้ใครมาให้กำลังใจเราไม่ต้องนะคะเราให้กำลังใจตัวเราเองนะคะ ถ้าวันนี้เรา พอในจุดที่เราคิดว่ามันอาจจะไม่รวยนะคะ คือปุ๊กกี้ไม่ใช่คนรวย ไม่ใช่เมียฝรั่งเลิศหรู ไม่ใช่ไฮโซ ไม่ใช่แบบ สามีรวยมาก ไม่ต้องทำงาน ไม่ใช่นะคะ นี่คือหนึ่งข้อที่ถ้าใครบอกว่า หาสามีรวยๆให้หน่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่พูดง่าย แต่ในหลักความเป็นจริงเราต้องรู้ด้วยว่าความเป็นจริงนี่ คือ <chuckles> มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดนะคะ แค่เรามาแล้วเรามีที่อยู่อาศัยแล้วเขา ไม่ทิ้งเรานั่นก็เป็นสุดยอดของความสำเร็จในขั้นแรกนะคะ แต่ว่าใครที่โชคดีแล้ว มีสามีโอ้ยหัวใจ4ดวง เอาไปเลยค่ะมะเขือเทศ ค่ะคุณบรรวิสาคะ เอามะเขือเทศไปเลยนะคะ ใครที่ใช้ไฟเยอะนะคะ ประเทศไทย จะเลือกนายกจะได้ไหมคะ นายกเขาบอกว่าจะลดค่าน้ำค่าไฟนะ แต่มีข่าวว่าบ้านใครไม่รู้จะโดนยกหม้อ <chuckles> ลูกใหญ่จังเลยค่ะ มะเขือเทศพันธุ์เนื้อค่ะ ลูกนี้1กิโลน่าจะได้นะคะ ลูกมะเขือเทศนี่ อันนี้ปลูกเองเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาอัปเดตมะเขือเทศตรงนี้แล้วก็ให้ชมบรรยากาศตอนนี้ประเทศไทยก็บรรยากาศ อากาศเหมือนเมืองไทยเลยนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะ บ้านคุณคำภูนะ บ้านคุณคำภูก็ไม่ต้องใช้ไฟนะ จุดตะเกียงเอาก็ได้ค่ะ จะบอกอะไรให้เนาะ คนเราถ้าเกิดมันถึงจุดที่มันต่ำที่สุดแล้วมันต้องมีทางไปนะคะ ไม่ว่าอะไรเราก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ ถ้ามีสตางค์เราก็จะเอาสตางค์ไปช่วยนะคะ อุ๊ย แต่ตอนนี้เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะ กับลูก มะเขือเทศใหญ่ๆอย่างนี้เราก็เอาไปกิน ปลูกเองกินเองนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะ ใครมาอยู่ต่างประเทศคุณ บอกไว้เลยนะว่าคุณเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ ในแต่ละวันนี่ โอ้โห เดี๋ยวค่อยไปเป็นแบบ แชร์ประสบการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะให้ชมพระอาทิตย์ ตกนะคะ ในสวนของเรานะ สำหรับเมืองไทยใครที่กำลังจะนอนแล้วก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะ ตื่นขึ้นมาก็ ยังมีไฟฟ้าใช้อยู่ ยังมีข้าวกินอยู่ อันนั้นก็ถือว่าเป็น พระพรอันยิ่งใหญ่แล้วนะคะ ทุกสิ่งอย่างในโลกนี้มันต้อง เรียกว่าอะไร ก้าวข้ามความขัดแย้ง อุ้ย ก้าวข้ามความขัดแย้งนี่ เหมือนคำพูดของใครไม่รู้นะ ไม่รู้ก้าวข้ามอะไรก็ไม่รู้นะ จะก้าวข้ามอะไรก็แล้วแต่วันนี้เราก็มีมะเขือเทศมา อัปเดตพืชผักสวนครัว แล้วก็เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ยามเย็นใน ชนบทเยอรมันของเรานั่นเองนะคะ ในเมืองที่เราอยู่ก็คือเมืองพลังสตัดนั่นเองนะ อันนี้ก็อยากจะนำเหนอมะเขือเทศพันธุ์เนื้อ ลูกนี้น่าจะเป็นลูกเดียวที่เรา ใหญ่ที่สุดนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นลูกกลางๆ ก็เดี๋ยววันนี้ เราก็จะมานั่งชมบรรยากาศ ชนบทยามเย็นนะคะ ในช่วงหน้าร้อนซัมเมอร์ ในประเทศเยอรมนีนั่นเองนะคะ เป็นการ มาบอกเล่าว่าผู้หญิงไทยทำอะไรบ้างในช่วงหน้าร้อนนะคะ มีวิถีชีวิตอะไรกันบ้างนะคะ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะคะที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมหรือคนที่หลงทางมาเราก็ คิดว่าคุณจะต้องได้ รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะ อย่างแน่นอนคุณก็จะได้รับ วิวชนบทแบบสบายๆแบบนี้นะคะ แบบ เย็นๆเขียวๆ แล้วก็ชมพระอาทิตย์พร้อมกันในสวนหลังบ้านของเรากันนะคะ